สวัสดีครับ ผมวินเมธวินโอภาสเดี่ยมขจรนะครับ
ครับสวัสดีครับไบร์ทครับวชิรวิชญ์ชีวอารีฮะ
ครับผมพูดถึงซีรีส์เราหน่อย ตอนนี้มาถึง EP 2แล้วกระแสดีมากเลยติดเทรนด์ตลอดเลยรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ครับ
ก็ดีใจเนาะแล้วก็
โอ้ดีใจครับ
คือที่ผ่านมาเราก็ตั้งใจอย่างเต็มที่มาก ๆ เลย แล้วพอเห็น feedback ที่มันดีที่มันมีผลตอบรับที่ดีก็หายเหนื่อยเนาะรู้สึก
รู้สึกหายเหนื่อยฮะ
มีกำลังใจมากขึ้นครับผม
ครับ แล้วก็ ตอนนี้2 EP แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเหลืออีก11 EP ก็อยากให้ ติดตามกันอย่างนี้ไปยาวๆนะครับฝากสารวัตรทายด้วยนะครับอีก11 EP ผมรับรองว่าสนุกเข้มข้นขึ้นแน่นอนนะ
ทำไมรีบฝากพี่ล่ะเดี๋ยววันนี้มีอีกหลายคำถามเลยลูก
เดี๋ยวฝากบ่อยๆได้ครับ จะได้ดู
โอ้ยได้โอเค อ่ะน้องวินเนาะมีคนชมว่าเล่นเหมือนในนิยายเลยธรรมชาติมาก
ครับ
แล้วก็น้องไบร์ทเนี่ย
ครับ
นิ่งเป็นสารวัตรจริง ๆ เลย ใน
อันนี้ชม
<laughs> ชมชมมาทั้ง
อ๋อครับ
แต่ละคนนะคะบทบาทที่ได้รับอะเหมือนหรือว่าแตกต่างกับตัวเองยังไงบ้าง
ของผมก็จะมีที่เหมือนเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็จะมีบางนิสัยที่ไม่เหมือนครับก็อย่างเหมือนก็คือแบบตัวทายเป็นคนที่มี energy เยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวผมก็มีเยอะเหมือนกันแต่อาจจะไม่เท่าทายที่แบบเยอะตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีนิสัยทายบางอย่างเช่นแบบเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองแบบเป็นคนโกโก้ทำอะไรแบบว่า ดูแบบว่าไม่ค่อยคิดอะไรด้วยตัวเองอย่างเงี้ยครับก็จะต่างจากผมครับผม
อ๋อ ครับ
เออเออ
เหมือน
เออ
สารวัตรบทสารวัตรเหมือนว่าแตกต่างยังไงบ้าง
ครับ ก็เหมือนเยอะครับก็มีแบบ อย่างพวกความนิ่งความแบบว่าชอบกวนๆหน้าตายอะไรเงี้ยก็คล้ายครับแล้วก็พวกกิจกรรมก็คล้ายเยอะครับอย่างแบบ เล่นกีตาร์เล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยครับก็ปกติส่วนตัวก็เล่นกีตาร์เล่นฟุตบอลอยู่แล้วก็คล้ายคล้ายเยอะเหมือนกันครับ
แล้วส่วนน้องไบรท์เนาะเล่นซีรีส์วายเป็นเรื่องแรก ส่วนวินนี่เป็นเรื่องแรกของเราเลยเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับ
ครับก็จริงๆมันก็มีแบบมีเข้ามาเวิร์กช็อปมีเข้ามาอ่านบทกันอยู่แล้วก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำครับแล้วก็ พอเริ่มถ่ายทำพอเรามีเวลาว่างเราก็พยายามจะแบบว่าหาเวลามาใช้ร่วมกันให้มันแบบ
หาเวลาอยู่ด้วยกัน ครับ
จูนกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
ตอนเจอกันครั้งแรกเรายังไงบ้าง ตอนที่เราแบบ ยังไม่ได้เล่นเนี่ยนะตอนที่เวิร์กช็อปด้วยกันครั้งแรกเจอกันครั้งแรกแล้วเป็น
เจอกันครั้งแรกคือหมายถึงว่าเจอกันตอนเวิร์กช็อปหรือว่าเจอกันครั้งแรก
ตอนที่เรารู้ว่าเราต้องได้มาเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งแรกสุด
ครั้งแรกสุด
ใช่ครั้งแรกสุดเลย
ให้น้องเล่าดีกว่า
ก็เจอครั้งแรกพี่เขาก็เป็นสารวัตรแบบเต็มตัวเลยครับผมคือผมเดินเข้าไปทักนี่เขาแค่ แล้วไปเลยครับพี่ไปเลยผมนะหายไปเลยผมก็
แล้วก็หายไปเลยทั้งคืน
ออกงานเข้าแล้วจะคุยกับพี่เขาได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นครับก็ มันก็สนิทกันมากขึ้นเนาะ
ว่าคือจริงๆอ่ะคือผมอ่ะไม่รู้ยังไม่รู้ตัวว่าแบบ ว่าแบบจะต้องได้เล่นกับน้องอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบทำตัวไม่ถูกอะมันแบบ มันยังแปลกๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกเอ้ยยังเดี๋ยวไว้ค่อยคุยแล้วกันเดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างตอนนี้ล่ะคะ
ว่าตอนนี้ดีครับสนิทกันครับ
สนิทกันเลยเนาะ
ครับ
ในเรื่องเนี่ยมีการเล่นกีตาร์ด้วยทั้งสองคนเล่นเป็น ไหน
พอเล่นเป็นทั้งคู่อยู่แล้วครับ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ถ่ายทำจบยังคะ
เหลืออีก2 คิวครับหมดแล้ว
แล้ว ถ่ายทำไปถึงไหนยังไงแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ใกล้จะจบแล้วนะเหลือเก็บนิดหน่อย
ใกล้จบแล้วครับเหลืออีก 2 วันครับ
ครับผม
ก็จะปิดกล้องแล้ว
ครับ
ในนิยายมีเพลงของพี่ๆสครับเป็นตัวในเรื่องด้วยจะ
ใช่ฮะ
ได้เห็นพี่ๆเขาในซีรีส์ด้วยไหม
โอ้เห็นแน่นอนครับถ้าใคร้ดู
โอ
trailer ก็
ก็จะเห็น
น่าจะได้เห็นแล้วแหละว่า
พี่สครับเขามาเล่นให้เราครับผม
มาเล่นให้เราด้วย
spoil EP 3ให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเลยเนี่ย
<laughs> ก็เลยจำไม่ได้เลยเอ๊ะเรื่องมันเป็นยังไงนะ
นี่ก็ อยากให้เดี๋ยวไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า
จำไม่ได้เลยครับ
งั้นฝากแฟนๆนิยายหน่อย
ครับ
ฝากติดตามฝากเรื่องนี้
ครับ
แฟนๆครับ
ก็อยากจะฝากติดตามเพราะเราคู่กันไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่พี่ไบร์ทบอกว่า EP 1กับ2เนี่ยมันแค่น้ำจิ้มใช่ไหมมันแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะถ้าเราดูต่อไปเนี่ยรับรองว่า
ครับน้ำจิ้ม appetizer เฉยๆเดี๋ยวจานหลักจะเสิร์ฟมาเรื่อยๆ
ครับผม
ครับ ก็ฝาก
จะเป็นแบบวากิวสเต็ก
ว่ากัน <laughs> ก็ฝากติดตามน้องวินแล้วก็ผมด้วยนะครับเพราะเราคู่กันครับทุกวันศุกร์
ครับผม
GMM 25 4 ทุ่มครับผม
ครับผม